สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับและนี่คือรายการ Cover Life Talk กับผมรัชฏะ สมรทินกรทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมช่อง P5 นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เราจะต้องส่งใจนะครับไปช่วยกับพี่น้องทุกคนที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอุทกภัยนะครับยังไงพวกเราครับชาว ทีมงาน P5 ส่งกำลังใจนะครับขอให้คลี่คลายปัญหากับความทุกข์ใจให้รีบด่วนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ช่วยกันอยู่ในตอนนี้ยังไงก็เต็มที่กับตรงนี้เราก็ยินดีที่จะช่วยผ่อนคลายความทุกข์ด้วยการส่งความรู้สึกดีๆเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมมีกลุ่มศิลปินวัยรุ่นนะฮะวันนี้ก็ดูแนวแบบแนวเด็กแนวนิดหนึ่งนะครับแนวร็อกแนวอินดี้ซึ่งวันนี้ผมหยิบกลุ่มศิลปิน กลุ่มหนึ่งนะครับที่บอกตัวเองว่าอยากจะมีวันหยุดซึ่งวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะวันหยุดที่ไม่อยากจะให้มันเป็นวันหยุดที่เขาเรียกฮะที่สูญเสียไปนะครับกลุ่มศิลปินที่ใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า LOSE HOLIDAYS ในนามของกลุ่มของเขามีเพลงดีๆที่จะมอบให้เพื่อให้พวกเรานั้นคลายทุกข์กับพวกเขาและนี่คืออีกหนึ่งบทเพลงที่เขาจะมอบให้สำหรับวันนี้กับ LOSE Holiday ครับ
หากในวันนี้ทุกคนมีทางออก อย่าเอาความหลังมาทำลายใจ สิ่งใดที่แล้วก็ให้มันแล้วไป ไม่มีคนไหนไม่เข้าใจเธอ ทุกอย่างมีหลากปัญหาและทางออกเธอและฉันมีคำตอบ อยู่ที่เราทุกคนจะแบ่งปันและร่วมเปิดหัวใจ ฉันมี หัวใจ แค่เพียงหนึ่งดวงถ้าเรานั้นรวมเป็นดวงเดียวกัน เมืองไทยนั้นมี ผู้คนเป็นล้านเมืองไทย ต้องการ ให้ใจปลองดอง ในวันนี้ทุกคนต้องรวมใจ ให้สิ่งเลวร้ายมันเลือนลางลง เมื่อในชีวิตทุกคนต้องเดินต่อ อยากวอนขอให้เราเริ่มต้นใหม่เพราะทุกอย่างมีหลากปัญหาและทางออก เธอและฉันมีคำตอบอยู่ที่เราทุกคนจะแบ่งปันและร่วมเปิดหัวใจ ฉันมี หัวใจ แค่เพียงหนึ่งดวงถ้าเรานั้นรวมเป็นดวงเดียวกัน เมืองไทย นั้นมี ผู้คนเป็นล้านเมืองไทย ต้องการให้ใจปลองดอง ต่างฝ่ายและต่างสี รวมกัน60 ล้าน ส่งมือประคองหัวใจ แด่ทุกคน ฉันมี หัวใจ แค่เพียงหนึ่งดวงถ้าเรา นั้นรวมเป็นดวงเดียวกัน เมืองไทยนั้นมี ผู้คนเป็นล้านเมืองไทย ต้องการ ให้ลองดอง ให้เธออีกหนึ่งดวง ดวงเดียวกัน ให้ใจปลองดอง ให้ใจเราปองดอง ก็ขอส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับ พวกเรา LOSE HOLIDAYS ครับ